เกือบมันบ่มาพี่น้องเอ้ย เกือบมันบ่มา โอ้ขนาดแรงๆเลยค่ะ คันได้น้ำนี่สิบ่ทอกระตาหรือบ่ แห้งคัก แห้งแล้ง บานใหม่ๆงามๆเลยจ้ะ สวยสวยพี่น้อง หอมแห้ง เฮ็ดมันแรงแล้วมันหอม แต่ว่าตัวนี้นั่น <coughs> คือสิบานตะแลงว่านนะ แต่ว่าก็ บ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้อง จ้ะ สีเพิ่นอันนั้นซื่อๆ หนอนจ๋อ ตัวนี้เคี่ยเพิ่นพี่น้องลมปองเลย ยังพอได้เล่มอยู่เนาะ พอได้ปนอยู่ดอก จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง งามอยู่ค่ะ สวยจ้าสวย บานใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ย อยากออกแห้งหลาย ออกหอดอยู่ในปูน มันฝนแรงพี่น้องเอ้ยคันมันฝนบ่แรงมันสิดอกใหญ่แห้งเลยค่ะ เห็ดไข่ขาวนี่ มันบ่มีฝนเลย ตั้งแต่พายุ อิหยังพุ่นก็บ่ตกอีกเลย ตกอยู่สองมื้อ ห่างมานี่ก็หลายมื้อแล้วเป็นเดือนละค่ะ นี่ดอกหนึ่งข้างล่าง อุ้ยหอม หอมเด้พี่น้องเลยหอมเห็ดไข่เด้ งามหลาย ดอกแข็งดอกอย่างดีครับ เห็ดไข่แหลง หอมหอม โอ้ยน้ำ น้ำพี่น้องน้ำ เห็ดไข่แรงแต่ว่าดอกแข็งดีจ้ะ โอ้ยน้ำน้ำเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยดอกแข็งดีหลายค่ะ ดอกแข็งขาแข็งดีมาก โอ้ยคันแม่น ดินบ่แห้งเนาะ สามสี่ดอกนี่เต็มกระตาละ นี่มันดอกน้อย ค่ะ ไป งามบ่พี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ดอกค่ะแต่ว่ามัน มันของดอกแข็งดี ดอกแข็ง หอมหอมเด้พี่น้องหอมหอม เห็ดแหลงนี่มันหอมกว่าเห็ดถือฝนพุ่นเลยจ้ะ สวยมากว่าแต่สิบ่ได้เด้พี่น้อง ได้อ๋อหนึ่งละเด้นี่ น่ะ เบิ่งติละเจ้าค่ะ
บ่ว่าแต่ออแล้ว
ได้แกงละได้จ้า เห็ดไข่ค่ะพี่น้องเห็ดไข่ ดอกบานใหม่ๆงามๆเลยค่ะ กินห้วยห่วย ไม่มองนี่ค่ะมันได้ฝนโอ้ยดอกใหญ่ค่ะ มัน อะไรเนาะดอกน้อยๆแต่ก็งามอยู่จ้ะ ยังถือว่าโอเคอยู่มันยังออกให้กินอยู่ น้ำหมักจับ อือหือ งามพี่น้อง ป่ะ โอ้ย มาขังพี่เจ้า ซึ่งมันเบิดระบอก <laughs> ข่าน้ำพี่น้อง จ้ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้องเห็ดไข่ ชึบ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 มาพี่ งามบ่ค่ะ ดอกน้อยๆแน่ๆค่ะ ไป
อืม งามเลยดอกนี่
เป็นปูนเป็น
ระวังงูเด้
จ้า โอ้ยงามเลยดอก แข็งแข็งโป๊กเลยนะ ไป กำลังงามเลยค่ะ กำลังกินอร่อย ดอกแข็งดีอยู่
มันสิบ่แข็งบ่ของมันบ่ถูกฝน
<laughs>
ฝนบ่มี
ใหม่ๆเลยบานกำลังบานกำลังงาม
แต่ว่ามันก็โอเคอยู่เดะนี่
ไป
แซ่บอยู่นี่แซ่บนี่ยังแข็งดี
แซ่บแต่ว่ามันดอกน้อย ไป คันดอกใหญ่เดี๋ยว
โอ้ย ขาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อุ้ยเห็ดไข่พี่น้อง คนบ่เข้าป่า วางอยู่กลางแปลนบ่มีคนเอา โอเคนะครับ
เฮ็ดทานเลือดพี่น้อง มีอยู่ดอกเดียวโคโลจ้า ข้ากันเนียนอยู่จ้ะ แกงตืมกัน งามบ่จ้า โอ้ย สวยสวยเลยค่ะ ว้าแต่สิเศร้าออกแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่ามาเลาะหามันร้อนออกก็ออกพอได้กินอยู่ งามๆเลยค่ะ
สิเต็มกระตาแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่
ไปหลุ่นไป นี่ค่ะก็คือผลงานของเฮาค่ะพี่น้อง นี่แหละจ้า แบบแห้งๆแรงๆก็พอได้กินอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะเฮียโอ chanel ค่ะ ขอบคุณค่ะ